สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผม YOKiss นะครับกับเกม Digimon Rearise นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวข้อมูลตัวละครใหม่นะครับก็เป็นตู้ Limited Summon ที่เข้ามาในพรุ่งนี้นะวันที่ 16 นะครับเวลา 10 โมงเช้าเหมือนเดิมนะครับก็มาแทนตู้วอร์เกมอนเมทัลการูโรมอนแล้วก็ไกโอมอนนะครับ ตัวนี้ก็หน้าตู้มา 2 ตัวนะครับ มากับ ตัวอะไรเนี่ย วาโร ดูรูมอนนะครับตัวนกนะครับนกที่ชุบชีวิตได้นะครับ โอเค สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Metallicdramon นะครับมังกรเงินหรือเปล่า Metallic <laughs> อ่ะ ข้อมูลตัวละครตัวนี้นะครับก็ Metallicdramon ตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะครับ EX Skill นะครับจะเป็นทำ damage 833% ใส่ศัตรูแบบสุ่ม 2 ครั้งนะครับ ครั้งละ 2 ตัวและฝ่ายเราโอกาสบล็อกบวก 70% 10 turn นะครับ Main Skill นะครับจะเป็นทำ damage 409% ใส่ศัตรูแบบสุ่ม 5 ครั้งครั้งละ 1 ตัวนะครับและมีโอกาสทำให้ติด face 50% นะครับ Sub Skill นะครับโจมตีศัตรูทุกตัวด้วย damage 500% นะครับทำให้ buff ของศัตรูมีผลสั้นลง 2 turn นะครับและมีโอกาสทำให้ติด skill lock 50% 2 turn Passive นะครับ อีกฝ่ายเทคนิค damage resistance ลบ 70% 2 turn นะครับและตัวเองทำ damage ใส่สีเขียวได้แรงขึ้น 2 เท่านะครับและมีโอกาสสูงที่จะโจมตีใส่สีเขียวถาวรนะครับและเมื่อฝ่ายเราบล็อกสำเร็จจะลด damage ลง 70% 7 turn นะครับ HP 16,997 นะครับเทคนิค 11,351 Defense 300 3,737 นะครับ speed 30 cost 35 นะครับ plugin ที่ให้มาเป็น เทคนิคบวก 1,000 แล้วก็บวก block rate อีก 25% นะครับส่วนป้องกันจะเป็น Defense บวก 300 HP บวก 1,200 นะครับ ก็ตัวนี้ก็มันจะเป็นตัว sup นะครับ สาย sup นะ sup สีเขียวนะครับแต่ไม่มี heal นะก็จะเป็น sup ในด้านป้องกันนะครับก็ มี EX Skill ที่บวก block rate ถึง 70% 10 turn เลยนะครับแล้วก็ไปคู่กับ passive ที่ บล็อกสำเร็จ จะลด damage ลง 70% ก็คือเป็นตัวเหมือนกึ่งแท้งนะครับเป็นตัว sup tank แล้วกัน แล้วก็ sup damage ให้ตัวอื่นด้วยก็คือตรง damage resistance ของฝ่ายเทคนิคนะ เทคนิค damage resistance ลบ 70% นะครับให้พวก สายเทคนิคตีได้แรงขึ้นนะครับ damage ที่เข้าไปถึงตัวศัตรูก็จะเยอะขึ้นนะครับตาม damage resistance ที่ลดลงไปนะ ส่วน main skill เนี่ยก็พอใช้ได้นะครับตี 5 ตัวติด face นะครับ 50% ก็ถือว่าโอเคอยู่นะติด face แต่ตอนนี้มันก็มีตัวล้าง face เยอะแยะมากมายอย่างเช่นตัว ไวมอนใช่ไหม สีเหลืองซูเปอร์ที่เพิ่ง ตู้มันก็ยังอยู่นะ ตัวนั้นก็โอเคนะครับ ถึงจะตีเป้าเดียวนะครับ แต่ล้าง face ล้างPoison Burn Error ได้หมดเลย ก็อาจจะเป็นตัวนั้นที่แก้ทางตัวนี้ได้เรื่องติด face นะ แล้วก็ต้องหาตัวลบ buff 10 turn ไปด้วย ก็ ถึงจะแก้ตัวนี้ได้นะ มันก็มี บล็อก 7 turn นะครับ แล้วก็มี EX skill ที่บวก บล็อก 10 turn เหมือนกัน ตัวนี้ก็โอเคนะครับ เอาไปยืน sup ให้เพื่อนได้ก็ได้อยู่นะครับ สำหรับใครชอบก็จัดกันได้ แต่อย่าลืมนะครับ มันมี 2 ตัวในตู้นะ เราอาจจะได้ไอตัวนกนั้นมาก็ได้นะ นก ก็เสี่ยงอยู่เหมือนกัน ถ้าใครชอบก็จัดกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาจัดให้ชมแล้วกันพรุ่งนี้นะ ตู้มา 10 โมงก็อาจจะทิ้งระยะห่างเวลาซะหน่อย เปิด 10 โมงแล้วผมไม่ค่อยได้เลย ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ก็ได้มาก็น่าจะมา เป็น sup เทคนิคให้ทีมผมนะ เพราะผมมีทั้งเมทัลการูลูมอนตอนนี้ แล้วก็ตัวฟินิกมอน เอามา sup ให้ 2 ตัวนี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ พรุ่งนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ